เคยไหมที่คิดว่าตัวเองฉลาดกว่าคนอื่น คิดว่าแค่กำลังกับพละกำลังจะพาเราไปได้ทุกที่ วันนี้เราจะมาฟังนิทานเรื่องหนึ่ง ที่จะทำให้คุณฉุกคิดว่าจริง ๆ แล้ว ปัญญาสำคัญกว่าที่คุณคิดเยอะ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีควายตัวใหญ่มหึมา อาศัยอยู่กับคนเลี้ยงแกะ วันๆควายก็ช่วยไถนาคนเลี้ยงแกะก็ดูแลอย่างดีเหมือนเพื่อนคู่หูคู่ใจ วันหนึ่ง ขณะที่คนเลี้ยงแกะพาควายไปกินหญ้า ก็แวะพักใต้ต้นแอปเปิลทันใดนั้นเอง หมาป่าจอมหิวก็แอบย่องเข้ามา หมาป่ากระโดดออกมาขวางหน้าแล้วพูดว่า เฮ้ย ข้ามีคำถาม ถ้าตอบไม่ได้ควายตัวนี้เป็นของข้า คนเลี้ยงแกะกับควายถึงกับงง หมาป่าเริ่มยิงคำถาม ทำไมควายถึงยอมรับใช้มนุษย์ ทั้งๆที่มีเขาอันทรงพลังขนาดนี้ ควายตอบก็เพราะข้าช่วยเขาไถนาไงเล่า แล้วเขาก็เลี้ยงดูข้าอย่างดี เฮ้อ แล้วมนุษย์ทำยังไงถึงทำให้ควายตัวใหญ่ขนาดนี้ยอมรับใช้ ไม้เท้าในมือนั้นมีเวทมนต์หรือไง ไม่ใช่ไม้เท้าหรอก แต่เป็นปัญญาต่างหาก ปัญญา มันคืออะไร หมาป่าเริ่มสงสัย มันไม่ได้อยู่กับข้าตอนนี้ แต่ถ้าเจ้าอยากรู้ ข้าจะไปเอามาให้ แต่มีข้อแม้ จนกว่าข้าจะกลับมา ข้าจะมัดเจ้าไว้กับต้นไม้นี้ เพื่อความปลอดภัยของควาย ด้วยความอยากรู้อยากเห็น หมาป่าตอบตกลง คนเลี้ยงแกะเดินจากไปทิ้งหมาป่าให้รออย่างใจจดใจจ่อ ผ่านไปหลายชั่วโมง คนเลี้ยงแกะกลับมาพร้อมกล่องใบใหญ่ เอาล่ะปัญญาอยู่ที่นี่แล้ว เขาเปิดฝากล่อง แต่ข้างในกล่องว่างเปล่า นี่มันอะไรกัน ปัญญาอยู่ไหน ไหนบอกว่าอยู่ในนี้ ถ้ามองไม่เห็น ข้าจะแก้เชือกให้เจ้าเข้าไปดูใกล้ๆ เองทันทีที่หมาป่าเข้าไปในกล่อง คนเลี้ยงแกะก็ปิดฝาลงทันที ปัญญาล้ำค่าเกินกว่าจะอยู่ในกล่องได้หรอกนะ เจ้าหมาป่าเอ่ย ปัญญาอยู่ในความคิดและเจ้าต้องค้นหามัน เหมือนขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ ข้าสัญญาข้าจะไม่ดูถูกความคิดของใครอีกแล้ว ข้าจะใจกว้างและฉลาดขึ้น ได้โปรดปล่อยข้าออกไปจากที่นี่เถอะ หมาป่าติดอยู่ในกล่องทั้งวันทั้งคืน เช้าวันต่อมา คนเลี้ยงแกะและควายเห็นว่าหมาป่าได้รับบทเรียนแล้ว จึงเปิดกล่องให้มันออกมา ข้าหวังว่าเจ้าจะเข้าใจนะ ปัญญาไม่ได้อยู่ที่กำลัง แต่อยู่ที่การเรียนรู้และเคารพซึ่งกันและกัน จากวันนั้นเป็นต้นมา หมาป่าก็เข้ากับสัตว์อื่น ๆ ได้ดีขึ้น และเคารพความคิดของทุกคน ตั้งแต่นกที่บินบนฟ้า ไปจนถึงแมลงตัวเล็ก ๆ ปัญญาไม่ได้มีไว้ให้ใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนสร้างได้ ถ้าเราเปิดใจเรียนรู้และเคารพผู้อื่น แล้วคุณล่ะพร้อมที่จะเปิดรับปัญญาหรือยัง